อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องความปลอดภัยของประชาชนเหมือนกันคุณผู้ชมครับถ้าเกิดทำอะไรทุกอย่างตามอำเภอใจแบบนี้แล้วโอ้โหบ้านเมืองวุ่นวายไปหมด
อืม
ก็บอกว่าเป็นคลิปของขบวนรถตู้
ค่ะ
แต่ว่าปิดถนนกั้นถนนกันเองมันเป็นบริเวณสี่แยกไฟแดงฮะรถตู้คันหนึ่งเข้าไปบล็อกเลนเอาไว้ไม่ให้เลนอื่นวิ่งมาเพราะจะให้ขบวนพวกตัวเองเนี่ยไปก่อนปรากฏขบวนยังไม่หมดอีกฝั่งได้ไฟเขียวออกตัวมาเต็มๆครับไปดูคลิปกันครับ
พี่กั้นขบวนเนี่ยอำนาจไหนกั้นวะน่ะ รถไม่มีสัญญาณไฟด้วย กูว่าแล้ว
นั่นไง
อะไรวะน่ะ
อา
เล่า นั่นไงเล่า
อืม
นี่ฮะดูภาพอีกทีเป็นสิบคันเหมือนกันนะ
ค่ะ
เสียเหรอ
นี่ครับสังเกตคันที่จอดกลางแยกคุณผู้ชมฮะ
อืม
บล็อกเลย บล็อกเลยให้ขบวนตัวเองไปก่อน
ค่ะ
ไปเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอเคล่ะตามคลิปนะฝั่งเนี้ย
แล้วไปจอดทำไมกลาง
อืม
ไฟแดง
สี่แยกเหรอใช่เหรอ
แต่อีกสักพักเดี๋ยวมันจะเป็นไฟเขียวนะ
ใช่
เออ
ทีเนี้ยอยู่ๆก็ไปกั้นสัญญาณไฟจราจรมันก็ทำงานตามเวลาของมันพอเขียวปุ๊บ
เนี่ย เขียวปุ๊บยังไง
ฝั่งนี้เขาออกไง
เออ
ตั้มเข้าไปเพราะขบวนยังไม่หมดนะฮะ
ค่ะ เออ
อ้าวอ้าวแล้วพี่คนกั้นเป็นไง
ค่ะเขาขึ้นรถกระบะ
นั่นไปแล้ว
อ่า เขาขึ้นรถตู้กันไปแล้ว
ไปแล้ว
จะไปเคลียร์กันไหมเนี่ย
ไปแล้ว เออ
อืม
หายไปเลย
ค่ะ
นี่ฮะ
อะไรวะน่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สี่แยกภัทรบพิตรอำเภอเมืองบุรีรัมย์เมื่อวานนี้เองนะครับมีผู้ใช้
ค่ะ
Facebook รายหนึ่งเอามาโพสต์ไว้แล้วคนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากเลยบอกแบบนี้ก็ได้เหรอเนี่ยบางคนถามว่า
เสียเหรอ
แกเป็นใครปิดถนนฉันทำไม
อืม
นี่นะฮะเ
แล้วไปจอด
ค่ะ
พราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องติดต่อไปที่ท่านผู้กำกับจราจรนะครับพันตำรวจโทอานนท์เหล็กดีรองผู้กำกับการจราจรสภ.เมืองบุรีรัมย์ครับเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นมีการประสานกันแล้วหรือยังหาข้อเท็จจริงกันแล้วหรือยังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างท่านบอกว่าการให้สัญญาณจราจรตามกฎหมายแล้วจะต้องเป็นเจ้าพนักงานจราจรเท่านั้น
ทำไมกลางสี่แยกเหรอใช่เหรอ
หมายถึงว่าคุณเป็นประชาชนทั่วไปเนี่ยอยู่ๆคุณจะมาปิดสี่แยกอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไม่ได้
อืม
พฤติกรรมในคลิปเป็นความผิดตามพรบจราจรตามกฎหมายเนี่ยโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
อืม
ปรับอีกไม่เกิน สองพัน บาท
ค่ะ
รวมถึงการหยุดรถจะต้องเป็นจุดที่กฎหมายกำหนดให้อยู่ๆคุณมาหยุดกลางแยก
อืม
มันไม่ใช่จุดจอดฮะ
ค่ะ เอาจริงๆ ตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเวลาเขากั้นเนี่ย เขายังไม่มากั้น เอารถมากั้นกลางแยกเลยนะเขาก็ยังต้องให้สัญญาณกันเลยนะอืม
ใช่ไหมอันตราย เออโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางร่วมทางแยกห้ามหยุดรถเด็ดขาดนี่ท่านรองผู้กำกับจราจรบอกมานะฮะในกรณีนี้ทางตำรวจก็กำลังติดตามหาตัวคนขับรถตู้มาสอบสวนและดำเนินคดีแต่ยังไม่รู้เลยว่าคนขับรถตู้เป็นใคร
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม โอ้ยไม่ยากหรอกค่ะคุณตำรวจค่ะ เขาไม่ได้มากันคันเดียว เขามากันเป็นขบวน
ใช่ไหม
ถ้าหากว่าไม่เห็นทะเบียนคันนี้ก็เอาทะเบียนเพื่อนเขาก็ได้ เออ ตามตัวไม่ยาก
เออ
อืม
ท่านบอกว่ากรณีการเกิดอุบัติเหตุนั้นคู่กรณีทั้งสองฝ่ายถ้าเกิดว่าตกลงไกล่เกลี่ยกันได้ก็อาจจะว่าไปตามนั้น
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าพิสูจน์แล้วว่าอุบัติเหตุครั้งนี้มันเกิดจากฝั่งรถตู้
อืม
ชัดเจน
อืม
คู่กรณีคือฝั่งที่ได้เขียวแล้วออกไปเนี่ยนะ
ค่ะ
ฟ้องได้ด้วยนะ
อา
ฟ้องเอาผิดฐานละเมิดเรียกค่าเสียหายได้อีกฮะเออ
อืมค่ะ แต่อย่าหาทำแบบนี้เนาะ